ตำแหน่งของมันเนี่ยอยู่
เนี่ยอันนี้อำเภอนาด้วงอันนี้จังหวัดเลย
อยู่ อยู่เหนืออยู่เหนืออำเภอนาด้วงนะ อยู่เหนือนาด้วงครึ่งทางครึ่งทางระหว่างนาด้วงกับปากชมอ่ะ ครับ
ลงเชียงกลมใช่ไหม
ตัวนี้
แล้วจะมี
โอเคขอบคุณมากครับน้อง
งั้นก็ใกล้เคียงเชียงกลมอยู่นี่
ตรงนี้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 ที่ถึงงั้นใช่แหละ
แต่ตัวนี้ไม่ใช่
ใช่ไหม
โครงการ พัฒนาที่ดินเพื่อความมั่นคงเนี่ยและชาวบ้านบุกรุกซึ่งข้อมูลลึกๆก็คือมีนายทุนนะครับผู้มีอิทธิพลเนี่ยมา มาว่าจ้างให้ชาวบ้านเนี่ยไปบุกรุกหลังเป็นสนับสนุนการเงินแล้วก็อยู่บนหลังการทำ วัดนี้นะครับครับเราก็เลยมาเอ่อเราได้รับการร้องเรียนจาก ชาวบ้านแล้วก็หัวหน้าสวนป่าที่ก็อีกหน่อยก็จะยึดตามที่พื้นที่เดี๋ยวดูดูขอขอขอชาร์จนิดหนึ่งนี้ว่าเนี่ย
ทั้งหมดเลย
แล้วก็บางส่วนก็ปลูกยางพาราตรงนู้นครับ ปลูกตรงนี้
เนี่ยเด็กป่าไม้อยู่ไหนป่าไม้หัวหน้าอยู่ไหนป่าไม้อ่ะ
หัวหน้าสวน
ขอสอบสวนเองแต่ฝ่ายเดียวเพื่อจะขยายผลถึงนายทุนต่อไปครับ
แต่ว่าท่านทราบเลยว่านายทุน
อยู่วันนั้นอยู่ช่วยกันอยู่นะครับครับ
นี่ครับ
คือพฤติการคือเหมือนกับ
แบบที่ว่าเนี่ยให้ชาวบ้านก็ไปเห็นไหมปลูกสวนป่าเสร็จก็เอาไปเจาะเอาไปเจาะเอาเอายาสารเคมีใส่โคนต้นไม้ สักพักมันก็พอผลมาอะไรมาก็ต้นไม้ตายยืนต้นใช่ไหมครับแต่ต้นก็ตัด
ตายเลย
ก็ตายเสร็จก็ตัดแล้วก็ปลูกยางเริ่มขึ้นใหม่ๆแล้วลักษณะพฤติกรรมอย่างนี้พอพอพอปลูกสักปีกว่าๆสองปีไม่ตายแน่นอนก็ก็ เขาก็ขายไปทุนขายไปที่นายทุน
ขณะนี้เรากำลังเดินติดตามเจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ปตส ที่เข้าตรวจยึดบริเวณ บ้านปากชม จังหวัดเลย บุกรุกพื้นที่ป่าประมาณ หนึ่งพัน กว่าไร่แล้วครับ นี่คือต้นไม้หนึ่งต้นที่ถูกเผานะครับ จากนายทุนที่เข้ามาบุกรุกพื้นที่ป่าเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งในหลวงทรงพระราชทานเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งในจำนวนนี้มีนักการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ
ไอ้นี่เราจะเอาอันนั้นแหละแต่แม้แต่มันแยก
เออ